ธนาคารกสิกรไทยประกาศผ่านข้อความบน เฟซบุ๊ก จากมาตรการยกระดับความปลอดภัยการใช้งานโมบายแบงกิ้งให้ชื่อผู้ใช้งานตรงกับชื่อเจ้าของซิมมือถือ โดยลูกค้าที่ไม่ได้รับแจ้งยังไม่ต้องดำเนินการใดๆนะคะ ลูกค้า K-Plus ไลน์ บี เค Make by KBank ที่อยู่ในกลุ่มที่ต้องดำเนินการ จะได้รับแจ้งวิธีการผ่าน K-Plus ไลน์ บี เค และ Make by KBank ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กลุ่มลูกค้าที่ต้องดำเนินการภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด คือ กลุ่มที่เปิดใช้บริการโมบายแบงกิ้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา และเข้าเงื่อนไขใน สอง กลุ่มนี้ หนึ่ง กลุ่มผู้ใช้งาน K-Plus ไลน์ บี เค และที่ตรวจหมายเลขโทรศัพท์มือถือไม่พบชื่อเจ้าของซิม สอง กลุ่มชาวต่างชาติที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือมีชื่อเจ้าของซิมไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้งาน K-Plus ไลน์ บี เค และ Make by KBank สำหรับลูกค้า K-Plus ไลน์ บี เค Make by KBank ที่อยู่ในกลุ่มที่ต้องดำเนินการข้างต้นก็จะได้รับวิธีการแจ้งผ่าน K-Plus ไลน์ บี เค และ Make by KBank ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้รับแจ้งใดๆนะคะ ก็ยังไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะ